สวัสดีค่ะ จากร้านต้นยางยนต์หรือ tjautomax นะคะ วันนี้ค่ะคุณลูกค้าขับรถ Honda Civic เอฟ ซี นะคะ เป็นตัวรุ่นก่อนจะเปลี่ยนมาเป็นผลัดเปลี่ยนมาเป็น เอฟ อี เนาะคุณลูกค้าคือดอกยางอ่ะหมดสภาพแล้วถึงเวลาเปลี่ยนยางแต่ก็ มาจัดเป็นล้อพร้อมยางไปเลยนะคะ ถูกราคาอาจจะเพิ่มขึ้นนิดหน่อยแต่คุณลูกค้าได้ล้อแม็กขนาด สิบเจ็ด ไปด้วย คือคุณลูกค้าใส่ตัวขอบ สิบหก มาที่เป็นตัวรองท็อปนะคะ จะเป็นก้านคู่ๆเนาะสีเทา เทาๆนะคะ ตัวนี้ก็ขยับมาเป็น สิบเจ็ด พร้อมยางเลยนะคะ สองหนึ่งห้าสิบ สิบเจ็ด โยโกฮาม่านะคะ นี่เลยล้อรุ่นนี้อยากจะบอกว่าช่วงนี้เราลดราคาอยู่นะ คุณลูกค้าท่านไหนสนใจติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะคะ แล้วอยากจะบอกว่า Civic เอฟ ซี เนี่ยก็ใกล้จะเลิกผลิตแล้วเนาะ คือจะไม่มีแล้ว คุณลูกค้าท่านไหนที่ออกตัวรองท็อปมาแล้วต้องการมาจัดเป็นตัว ล้อของรุ่นท็อปนี่ก็ทักเข้ามาถามได้เลยนะเดี๋ยวมาดูใกล้ๆกันนะ เนี่ยค่ะ ถ้าดูใกล้ๆก็เป็นประมาณนี้แต่ถ้าลองถอยออกไกลๆมันดูสวยมากเลยนะคุณลูกค้า ถ้าท่านไหนสนใจก็โทรมาคุยกันนะ มีเบอร์ทิ้งไว้ภายใต้คลิปสองเบอร์เลยค่ะ แต่ถ้าไม่สะดวกก็ add ไลน์เข้ามาคุยกัน เดี๋ยววันนี้โบขออนุญาตลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ